สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานะคะสอนวิธีการชำต้นไม้นะคะ ต้นนี้ชื่อว่าพาไรโซนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้นนี้ซื้อมานะคะ ตอนที่ราคายังแพงมากนะคะ ก็ใบเดียวเนี่ยนะคะเกือบ 2,000 เลยนะคะ ใบเดียวนะคะ ตอนนี้ก็เลี้ยงมาได้ประมาณ 2 เดือนกว่าๆนะคะ ก็เลยอยากจะลองเอาน้องมาแยกดูนะคะ ใบก็เริ่มเลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วนะคะจะเห็นถุงๆตรงนั้นนะคะ คือเป็นการ เขาเรียกว่าล่อรากนะคะ ล่อรากนะคะ ก็ดูนะคะ ดูความสมบูรณ์ของต้นก่อนนี่นะคะ ตรงนี้คือที่เราล่อรากไว้นะคะ ก็คือใช้ถุงซิปล็อกนะคะ เอาใส่ ขุยมะพร้าว กาบมะพร้าว แล้วก็เป็นสเฟกนัมมอสนะคะ ใส่ลงไป ดูใบนะคะ ใหญ่มาก ตรงนี้นะคะ ก็ เอาถุงที่เราบรรจุพวกสเฟกนัมมอสนะคะ บรรจุกาบมะพร้าวสับเนี่ยนะคะ ไปล่อรากตรงรากตรงปุ่มๆตรงนั้นนะคะ แบบนี้เลย ก็จะเห็นรากฟูๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่คือสเฟกนัมมอสนะคะ ขุยมะพร้าวแบบนี้เลยค่ะ ดูใกล้ๆเลยนะคะ แบบนี้เลย เป็นวิธีการทำได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ถุงที่เราใช้เนี่ยเอากลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ พอเรา ดึงถุงออกมาแล้วเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะใส่สเฟกนัมมอสใส่ เจ้าพวกกาบมะพร้าวขุยมะพร้าวไปได้ใหม่เลยนะคะ แล้วก็ไปใช้กับต้นอื่นต่อได้เลยนะคะ นี่แบบนี้ ถ้าเหลือก็เอามาใช้ต่อได้เลยนะคะ เวลาที่เราจะล่อรากนะคะ เราสามารถ กดซิปล็อกตรงถุงนะคะ เห็นไหมคะ รากก็จะฟูออกมาแบบนี้นะคะ มันก็จะมีรากเยอะกว่าการที่เราไม่ได้ล่อเขานะคะ เวลาที่ตัดอะไรเงี้ย มันก็จะง่ายขึ้นหน่อยนึงนะคะ เพราะว่ารากค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็กำลังจะ เอาสเฟกนัมมอสบางส่วนออกนะคะ เพราะว่า มันเยอะเกินไปเรามองไม่เห็นราก เดี๋ยวเราจะตัดโดนรากนะคะ ก็จะทำให้น้อง ตายนั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีราก นี่นะคะ ถุงนี้สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้เลย คือมันเป็นถุงที่สามารถรูดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราต้องการให้มันแน่น เราก็ขยับตรงซิปล็อกนะคะ มันจะทำได้ง่าย ไม่ต้องเสียเวลามาเอาอะไรมาพันอะไรอย่างนี้นะคะ รากก็จะฟูๆแน่นๆแบบนี้เลย นะคะ เดี๋ยวกำลังเอา ออกแป๊บนึงนะคะ เอาราก เอาสเฟกนัมมอสออกนะคะ เพื่อที่จะ ได้ไม่ตัดโดนรากนั่นเองนะคะ ข้อเขาค่อนข้างสั้นนะคะ ต้นนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจะต้องระมัดระวังในการตัดนิดนึงนะคะ คือน่าจะได้แค่ประมาณ 1 ต้น 2 ต้น น่าจะได้ประมาณ 3 ต้นนะคะ ทั้งที่เขามี 4 ใบใหญ่ๆเลยนะคะ แต่ว่าไอ้ตรงข้อตรงเนี้ยนะคะ มันตัดยากนะคะ มันสั้นมากๆเลย แล้วมันมีราก 2 ที่ก็จริง แต่ว่าถ้าเราตัดโดนตรงนี้นะคะ มันก็จะทำให้ตายนะคะ ตัดโดนรากก็จะตายเลยนะคะ นี่เลย ต่อไปนะคะก็จะมาดูนะคะ รากนะคะ เราจะมาตัดนะคะ ตามข้อแรกเห็นไหมคะ มันจะมีรากอากาศอยู่เนาะที่เราล่อไว้นะคะ ก็ตัดก่อนเลยนะคะ เป็น 1 ใบ 1 หลอดนะคะ ยกยอดไปค่ะ ก็เสียวๆนะคะ เพราะว่ารากนี้จะสั้นสุดนะคะ เพราะว่ารากเขาเพิ่งเกิดใหม่เลยนะคะ ก็ใช้ใบมีดให้ระวังนิดนึงนะคะ ระวังนิดนึง ถ้าโดนรากเนี่ยนะคะ มีรากเดียว ถ้าโดนปุ๊บ คือตายเลยนะคะ ตายเลยนะคะ ตัดเลยแบบนี้นะคะ อันนี้คือต้นแรกที่เราแยกได้นะคะ เป็น 1 หลอดที่ยังไม่กางกับ 1 ใบนะคะ ซึ่งใบใหญ่มากนะคะ ใบใหญ่มาก นี่เลย มาเทียบกับขนาดของมือนะคะ ใหญ่เบ้อเริ่มเลย เราก็มาลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าน้องจะชะงักไปเยอะไหมนะคะ ยังไงมันต้องชะงักอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าน้องเขาจะกางใบมาได้ไหมนะคะ ต้องลุ้น ข้อที่2 ต้นที่2ค่ะนะคะ นี่เลย คือตรงนี้มันสั้นมากเลยนะคะ จริงๆเราจะแยกเป็น2ต้นก็ได้ แต่ว่าเราแยกไม่ได้นะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันสั้นมากๆเลย นี่ค่ะ ตัดแบบนี้เลยนะคะ ตัดแบบนี้เลย รากนะคะ ก็จะมาแบบเป็นเงาแบบนี้เลยค่ะ ฟูๆเลย2ที่นะคะ ราก2รากแบบนี้เลย นี่นะคะ ใบใหญ่ๆแบบนี้เลย 2 ใบนะคะ 1 วางไว้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะนะคะ ต้นที่3นะคะ ที่เราล่อรากไว้แล้วค่ะ รากฟูๆเลยนะคะ ก็จะตัดนะคะ ใต้รากนั่นเองนะคะ ก็จะเหลือใบที่มากับต้น1ใบทิ้งไว้นะคะ เพื่อให้เขาแบบแตกนะคะ ยอดใหม่ออกมานะคะ แตกยอดใหม่ออกมา ต้องระวังหน่อยนะคะ ถ้าโดนรากคือจบเลยนะคะ สิ่งที่ทำมาไม่มีความหมายเลยนะคะ รากฟูมากนะคะ ต้นนี้รากฟูมาก แบบนี้เลย ก็จะได้3ต้นนะคะ วันนี้ก็จะได้3ต้นนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเอาเขามาทาปูนแดงนะคะ เพื่อที่จะสมานแผลนะคะของเขาที่เราตัดนะคะเนาะ ไม่ให้มี เชื้อโรคนะคะฆ่าเชื้อ แล้วก็ตัดให้แผลมันแห้งนะคะ แบบนี้ทาปูนแดงไปทั้งสองฝั่งนะคะ ตรงไหนที่โดนใบมีดนะคะ ให้ทาปูนแดงแบบนี้เลยนะคะ ทุกข้อที่ตัดเลย แบบนี้เลย นะคะ พอน้องแห้งแล้วก็ เอาน้องไปปลูกได้เลยนะคะ ใหญ่มากเลยต้นนี้นะคะ มี2ใบแบบนี้เลย มันเริ่มเลยนะคะ ก็ เป็นสูตรที่นะคะ
ต่อไปนะคะนี่เลย
เราไม่ได้ใช้น้ำยาเร่งราก เพราะว่าอะไร เพราะว่าหมดค่ะนะคะก็เลยลองดูว่า
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เอ๊ะ ถ้าเราไม่ใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ
ก็จะเป็นการปลูก
เรา ลองปลูกดูนะคะ ดูซิว่าน้องจะ เติบโตได้ดีแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ลงมือปลูกกันนะคะ ลงมือปลูกกันเลย
ส่วนผสมหลักนะคะก็จะเป็น
ส่วนผสมที่ใช้นะคะ ก็คือจะเป็น
ขุยมะพร้าวเพอร์ไลท์นะคะนี้
อะไรนะคะกาบมะพร้าวนะคะ เพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็ดินนะคะ ดินปลูกนะคะ เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็หินภูเขาไฟนะคะ ก็ปลูกไปแบบนี้เลยนะคะ สเฟกนัมมอสที่ติดรากอยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องออกก็ได้ แล้วก็ ชำน้องไปแบบนั้นได้เลยนะคะ แบบนี้เลย เราจะมาติดตามน้องกันนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่า น้องๆเนี่ยนะคะ มีพัฒนาการเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ยากนะคะ การที่จะชำต้นไม้ แต่ว่าเราต้องใจเย็นหน่อยนึง เพราะว่าถ้าเราตัดโดนตรงส่วนที่เป็นรากของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เขาชะงักหรือว่าตายได้เลยนะคะ ในกรณีที่เขามีรากแค่เส้นเดียว แล้วเราตัดโดนเนี่ย เขาก็จะตายนะคะ โอกาสรอดน้อยนะคะ โอกาสรอดน้อย อาจจะแบบไม่ได้ตายทั้งหมดนะคะ แต่ว่ารอดน้อย โอกาสรอดน้อยนะคะ แต่ถ้าอย่างแบบเนี้ย โอกาสที่เขาจะตายก็มีน้อย เพราะว่ามันมีรากใช่ไหมคะ ซึ่งช่วยในการเอามา เลี้ยงหาอาหารมาเลี้ยงต้นนั่นเองนะคะ ต้นนี้ค่ะมีรากนิดเดียวนะคะ ต้องชะงักแน่นอนเลย แต่ว่า เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องนะคะว่า น้องจะเติบโตได้ดีแค่ไหนนะคะ นี่เลยปลูกลงไปเลยค่ะ นี่นะคะก็ปลูกนะคะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรากน้องจะหักนะคะ
ต้นที่สอง
ก็
ต้นที่สาม
จะให้ดินแน่นก็คือรดน้ำเอานะคะ ดินก็จะค่อยๆแน่นเองนะคะ ไม่ต้องไปกดมากนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวรากนะคะ ที่เราล่อมาเนี่ยมันจะหักนะคะ มันค่อนข้างจะเปราะค่ะ
นะคะ
นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะนะคะ
ใบเริ่มเทิมเลยนะคะ
เราแยกต้นพาไรโซนะคะ ที่มีทั้งหมดนะคะ
เรียบร้อย
4 ใบนะคะ จากต้นแม่เดิมคือ มี 1 ใบนะคะ ได้ทั้งหมด 3 กระถางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูพัฒนาการกันนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ